สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับทีเด็ดเซียนหมีขยี้บอลประจำวันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2567 นะครับค่ำคืนนี้ก็มีฟุตบอลที่น่าสนใจมานำเสนอกันเช่นเคยครับก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาสาระนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์กันก่อนเลยนะครับว่าเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้นะครับกับ@zeanmhee98นะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆนะครับรวมไปถึงกิจกรรมทายผลฟุตบอลของเรานะครับโดยทายผลคู่หลักของเราในทุกๆวันนะครับวันนี้ก็เป็นคู่ระหว่างมาร์เซย์กับโอแซนะฮะทีมไหนยิงก่อนทีมไหนชนะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็ให้ทายลงในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าทายถูกก็รับไปเลยครับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะฮะใครที่สนใจก็คลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับการเจอกันระหว่างวัตฟอร์ดกับทางด้านของออกฟอร์ดยูไนเต็ดนั่นเองครับ ผลงานล่าสุดนะครับแตนอารวาสวัตฟอร์ดนะครับแพ้ให้กับสวอนซีมา0-1นะครับเป็นการหยุดสถิติชนะรวดไว้ที่2เกมนะครับ14นัด22คะแนนครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ6ของตารางเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ขณะที่ออกฟอร์ดนะครับเกมล่าสุดเอาชนะเฮาซิตี้มา1-0นะครับหยุดสถิติไร้ชัยเอาไว้ที่8นัดติดต่อกันนะครับ14นัด17คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ16ของตารางเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่วัตฟอร์ดของทอมเคเวอรี่กันก่อนนะครับวันนี้จะไม่มีอันเจโลออกบอนน่านะครับปราการหลังชาวอิตาลีที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บครับเช่นเดียวกันกับทอมเดเล่บาชิลูที่เจ็บอยู่อีกคนหนึ่งนะฮะนอกจากนี้ครับวันนี้พวกเขาจะไม่มีมูซาซิโซโกกองกลางจอมเก่ารวมไปถึงฟรานซิสโกเซราต้านะครับปราการหลังที่ติดโทษแบนนะฮะก็ติดโทษแบนกัน2คนเลยนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-1-4-1 ครับจะมีดานิเอลบัคมันรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยเฟสตี้เอโบเซเล่แมตตี้พอลล็อกไรอันพอเชียตแล้วก็ยาเซอร์ลารูชีนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับครับก็ส่งให้ปีแอร์ดีโวโมนะครับเล่นเป็นหมายเลข6คนเดียวเลยนะฮะส่วนตัวเล่นเกม4คนครับประกอบไปด้วยควัตโวบาเอโดคาเยมเบ้ทอมอินส์แล้วก็จอร์จี้ชักเวทัตเซ่นะฮะส่วนตัวความหวังสูงสุดในแดนหน้าในการพลิสกอร์ครับก็จะฝากเอาไว้ที่วาคุนบาโยนะฮะหัวหอกเจ้าของผลงาน5ประตูในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ ด้านผู้มาเยือนออกฟอร์ดยูไนเต็ดของเดสมองบักกิงแฮมนะครับก็จะไม่มีโจเบนเน็ตนะฮะแคมรอนแบนแกนเพอร์เมสลาปาเชตาแมตต์ฟิลิปคาเอ็ดเวิร์ดแล้วก็ซิลิกี้เดมเบเล่นะครับก็เรียกว่าขาดผู้เล่นหลายคนเลยทีเดียวนะฮะ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-2-3-1 นะครับจะมีเจมี่คัมมิงนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยฮิตเดอร์แทอาเวสเอเลียนมัวแซมลองแล้วก็เคียรอนบราวน์นะครับในการส่งให้วิววอลครับคุมเกมร่วมกันกับอีดิสเอลมีซูนี่นะครับโดยที่เกมรุกแดนบนจะมีไทเลอร์กรูแดมนะครับรูเบนโรดิเกสแล้วก็เกรกไลน์นะครับโดยที่หัวหอกตัวเป้าครับตัวความหวังสูงสุดจะอยู่ที่เดนสกาเลตนะฮะเจ้าของผลงาน3ประตูในซีซั่นนี้นั่นเองนะครับ สถิติรวมกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะ11 ครั้งครับเป็นวัตฟอร์ดที่ทำได้ดีกว่านะครับจากการชนะไปได้ 7 ครั้งเสมอ 4 ไม่เคยเสียท่าให้กับออกฟอร์ดเลยนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับวัตฟอร์ดเวลาเล่นในบ้านนี่แกร่งแบบมีมาตรฐานเลยนะครับชนะมา 6 จาก 7 เกมแบบที่ไม่แพ้ใครด้วยนะฮะด้านออกฟอร์ดอาจจะชนะมาในเกมที่แล้วก็จริงครับแต่ฟอร์มโดยรวมยังไม่น่าไว้ใจครับดูแล้วจะโดนวัตฟอร์ดเช็คบิลฮะคู่นี้เชียร์ที่วัตฟอร์ดได้เลยครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 0.5 นะครับ คู่ต่อมานะครับขยับไปดูกันที่ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างโอลิมปิกมาร์เซยกับทางด้านของโอแซนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับโอลิมปิกมาร์เซยเอาชนะน็องต์มาด้วยสกอร์2-1นะครับเป็นการชนะนัดที่ 2 ในรอบ 3 เกมหลังครับ10 นัดซีซั่นนี้เก็บมา 20 คะแนนนะครับรั้งเป็นรองจ่าฝูงของตารางลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ขณะที่โอแซนะครับเกมล่าสุดถล่มเอาชนะแรนส์ไปถึง4-0เลยนะครับเป็นการชนะนัดที่ 3 ในรอบ 5 เกมหลังนะครับ10 นัดเก็บมา 13 คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 10 ของตารางลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นมาร์เซยกันก่อนนะครับวันนี้โรแบร์โตเดอแซบี้นะครับจะไม่มีเดเร็กคอร์เนริอุสนะครับแนวรุกของทีมเนี่ยนะครับที่ โดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามหลังลงเล่นไปได้แค่ 15 นาทีในเกมกับน็องต์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ทำให้วันนี้จะไม่สามารถลงสนามได้เช่นเดียวกันกับฟาริสมุมบันยาวาเลนตินคาร์บอนีแล้วก็อูลิเซสกาเซียนะครับ อย่างไรก็ตามครับมาร์เซยจะได้ตัวอามีนอาร์รีนะครับแนวรุกอีกคนหนึ่งของทีมเนี่ยนะฮะพ้นโทษแบนกลับมานะครับจะสามารถลงสนามได้ตามปกติแล้วนะครับก็คือเจ้าตัวเนี่ยไปรับใบแดงในเกมเลกาซีกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับแล้วก็ชดใช้โทษแบนเมื่อสัปดาห์ก่อนเรียบร้อยครับวันนี้จะกลับมาเป็นตัวจริงได้ครั้งหนึ่งนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-2-3-1 ครับจะมีเคโรนิโมรูยี่นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยเควินตินเมอร์แลงนะฮะลอริยอง เบรเซียเลโอนาร์โดบาเลดี้นะครับแล้วก็ปอลลีโรรานะครับแดนกลางครับส่งให้ 2 ตัวเก่าคุมเกมร่วมกันนะครับนั่นก็คือเจฟเฟรย์กงดกเบียกับทางด้านของปีไอเมลฮอยเบิร์กนะฮะส่วนในรุกด้านบนครับก็จะมีหลุยส์เซนริเก้นะครับอามีนอาร์ลีนะครับแล้วก็ตัวความหวังสูงสุดนะครับก็คือเมสันกรีนวูดเลยครับเจ้าของผลงาน 7 ประตู 1 แอสซิสต์ในลีกเอิงฝรั่งเศสซีซั่นนี้นะฮะนี่ก็เป็นรองดาวซัลโวของลีกนะครับผลงานเป็นรองแค่แบดดี้บาโคล่าของปารีสแซงต์แชร์กแมงเท่านั้นนะฮะส่วนกองหน้าตัวเป้าครับก็จะใช้เป็นโจนาธานโรนะครับรับหน้าที่ในการพลิสกอร์นะครับ ด้านคริสตอฟเปเลเซียนะครับนายใหญ่ของโอแซนะฮะวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีปัญหาในแนวรับเลยนะครับเพราะว่าจะไม่มียูบาวนะครับอันนี้เป็นแนวรับกัปตันทีมนะครับซีนารีดิโอมันเดนะฮะจะติดโทษแบนทั้ง2คนเลยนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะ ปอลโจลี่แอนช์โลอิกเอนกาตานะครับแล้วก็ พวกนี้นะครับมีปัญหาอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับไม่สามารถลงสนามให้กับเปเลเซียได้นะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 3-4-3 ครับโดโนแวนเลออนนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับ3เซนเตอร์ประกอบไปด้วยเตโอเปลนานะครับเกรมองอักปากาเบียโอโชนะครับส่วนแดนกลางครับก็จะมีเอริชาโอวูซูคุมเกมร่วมกันกับเควินดานัวสนะครับส่วนวิงแบ็กสองข้างก็จะเป็นเกเดียนเมนซ่ากับคีจาน่าฮูเวอร์นะฮะแดนบนครับก็จะส่งให้กาแอตองแปแรงนะครับ ประสานงานล่าตะข่ายกับเตโอแบร์แล้วก็อามัดตาโอเร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวความหวังสูงสุดเลยนะครับเจ้าของผลงาน4ประตู1แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา39ครั้งของคู่นี้นะครับเป็นมาร์เซยที่ทำได้ดีกว่าครับจากการชนะไปได้19ครั้งนะครับเสมอกัน10นัดแล้วก็โอแซชนะไปได้10เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับมาร์เซยชนะได้ในเกมที่แล้วก็จริงครับแต่ผลงานโดยรวมเนี่ยยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเกมในบ้านแบบนี้ก็ยังมองว่าจะชนะได้ครับแต่โอแซกำลังเล่นได้ดีด้วยกำลังเล่นได้เหนียวแน่นด้วยนะครับมองว่าโอกาสที่มาร์เซยจะชนะขาดลอยเนี่ยเป็นไปได้ยากครับคู่นี้แนะนำเชียร์ที่โอแซเลยครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ 1.5 นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับขยับไปดูกันที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับค่ำคืนนี้เป็นการเจอกันระหว่างอูนิโอนเบอร์ลินกับไฟรบวกนะครับ อูนิโอนเบอร์ลินนะครับเกมล่าสุดแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกมาแบบขาดลอยครับ0-3เลยนะครับเป็นการแพ้มา2เกมติดต่อกันนะฮะ5เกมหลังชนะได้แค่นัดเดียวครับ9นัดซีซั่นนี้เก็บมา15คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ7ของตารางบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ด้านไฟรบวกนะครับเกมล่าสุดเสมอกับไมซ์มา0-0นะครับ5เกมหลังเสมอ1แพ้1แล้วก็ชนะ3เกมนะครับ9นัด15คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ6ของตารางบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่อูนิโอนเบอร์ลินของโบสเวนสันนะครับวันนี้ยังไม่มีเควินโฟลันนะครับลูก้าตูซานะฮะแล้วก็โจซิฟ ยูราโนวิชนะครับเควินโฟลันนี่แกหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับแต่ว่าสภาพความฟิตน่าจะยังไม่เพียงพอที่จะกลับมาช่วยทีมทันทีในวันนี้นะครับก็ทำให้วันนี้ครับการจัดทัพในระบบ 3-4-2-1 นะครับจะมีเฟเดริกรอนนอร์นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูตามเดิมครับแนวรับ3เซนเตอร์ประกอบไปด้วยเควินโฟกดิโอโกไลเต้ดานิโยโดกีนะครับ แดนกลางครับส่งให้รานี่เคดิรานะครับคุมเกมร่วมกันกับอันราชาเฟอร์ครับวิงแบ็กสองข้างเป็นคริสตอฟทิมเมลนะครับกับทอมโรเทอร์ส่วนแนวรุกด้านบนครับก็จะเป็นจองวูยองครับประสานงานกับยอเบเวิร์เทเซนนะครับโดยที่ความหวังสูงสุดในการผลิตสกอร์จะฝากเอาไว้ที่เบเนดิกฮอลเลบักนะครับเจ้าของผลงาน2ประตูในฤดูกาลปัจจุบันนะครับ ด้านยูเลียนชูสเตอร์นะครับนายใหญ่ของฟรายบวกเนี่ยนะฮะวันนี้มีปัญหาตัวผู้เล่นอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าจะไม่มี ดานิเอลโคฟี่เคเยเล่นะครับที่เจ็บอยู่เช่นเดียวกันกับเมอร์ลินโรนะครับเคนเนตชมิดมานูเอลกูเด้แล้วก็แม็กซ์โรเซนเฟลเดอร์นะครับที่มีปัญหาสภาพร่างกายทั้งหมดเลยนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 4-2-3-1 นะฮะจะมีโนอาอาตูบาลูนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยลูคัสคุปเลอร์ฟิลิปลินฮาร์ด มาติอัสกินเทอร์แล้วก็คริสเตียนกุนเทอร์นะครับแดนกลางครับจะเป็นมักซิมิเลียนเอเคสไตน์นะครับคุมเกมร่วมกันกับแพทริกออสเทฮาชนะครับส่วนแนวรุกด้านบนครับจะเป็นลูคัสเซอร์เลอร์ลิสึโดอันแล้วก็วินเซนโซครีโฟครับตัวนี้จะเป็นตัวความหวังสูงสุดนะครับเป็นแนวรุกกัปตันทีมครับเจ้าของผลงาน3ประตู5แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันครับส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นจูเนียร์อารามูนั่นเองนะครับ สถิติเจอกันที่ผ่านมา 16 ครั้งของคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านของอูนิโอนที่ชนะไปได้ 8 ครั้งเสมอ 4 แพ้ 4 นะครับแล้วก็ใน 6 เกมหลังที่อูนิโอนเปิดบ้านดวลกับไฟบวกนี้พวกเขาไม่แพ้เลยนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับอูนิโอนสถิติช่วงหลังดวลกับไฟบวกนี่ดูดีทีเดียวนะครับไม่แพ้เลยใน 6 เกมหลังที่เปิดบ้านดวลกันนะฮะอย่างไรก็ตามครับฟอร์มนาทีนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ดีเลยแล้วก็ไม่ได้น่าไว้วางใจด้วยครับไฟบวกกำลังเล่นได้เหนียวครับมองว่าจะเสมอได้เป็นอย่างน้อยนะครับคู่นี้ให้เชียร์ที่ไฟบวกครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ 0.25 นะครับ คู่ต่อมานะครับพาไปลุ้นกันที่ฟุตบอลเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเลเช่กับเอมโปลีนะครับ ผลงานล่าสุดของเลเช่นะครับคือการเสียท่าให้กับโบโลญญามา0-1นะครับเป็นการแพ้นัดที่ 6 ในรอบ 7 เกมหลังนะครับ11 นัดเก็บมา 8 คะแนนครับปัจจุบันก็จมเป็นบ๊วยของตารางเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับ ขณะที่เอโปลีนะครับเกมล่าสุดเอาชนะโคโม่มา1-0นะครับเป็นการชนะนัดแรกในรอบ 6 เกมหลังนะครับ11 นัด 14 คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 11 ของตารางเกาโชเซเรียอิตาลีนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ลูก้ากอตตินะครับนายใหญ่ของเลเช่ครับวันนี้จะยังไม่มีเมดอนเบริชาเควินโบนิฟาซี ลาเลสเบอร์เนตนะครับแล้วก็ฟิลิปมาชวินสกี้นะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บทั้งหมดเลยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสอย่างบาลเทซาปีแรนะครับก็อาจจะลงสนามไม่ได้นะครับต้องรอเช็คความฟิตจนนาทีสุดท้ายเพราะว่ามีปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับ แม้ว่าตอนนี้นะครับเลเช่จะยิงประตูไม่ค่อยได้นะครับแต่ก็เชื่อว่าลูก้ากอตติเนี่ยนะฮะน่าจะยังยึดผู้เล่นแนวรุกแนว คนเดิมๆลงสนามไปนะครับนั่นก็คือลาเมกบันด้านะครับกับพาทริกดอกูนะฮะที่เคยมีข่าวกับหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ การจัดทัพวันนี้ครับก็จะมาในระบบ 4-3-3 ครับวลาดิมิโร ฟาวโคเน่นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยอันโตนิโอกัลโลเฟเดริโกบาชิรอตโตนะครับเคียรอนดากาสปาแล้วก็เฟเดริกกิลแบร์นะฮะแดนกลางครับมีลัสซาน่าครีบาลีครับคุมเกมร่วมกันกับยูเบอร์รามาดานีแล้วก็ฮัมซาราเฟียนะฮะแดนบนครับก็จะมีราบิกบันดากับแพทริกดอกูลากเลยริมเส้นนะฮะส่วนตัวความหวังสูงสุดครับก็จะฝากเอาไว้ที่กองหน้าตัวเป้าอย่างนิโคล่าเคิร์สโตวิชนั่นเองนะครับ ด้านโรเบโต ดาเวซ่านะครับนายใหญ่ของเอมโปลีนะฮะวันนี้ก็มีข่าวดีครับที่จะได้ตัวซาบากอกิชิเซ่นะครับ แนวรับชาวจอร์เจียนะฮะพ้นโทษแบนกลับมาแล้วครับหลังจากที่ ชดใช้โทษแบนในเกมที่แล้วกับโคโมไปเรียบร้อยนะครับ อย่างไรก็ตามครับดาเวซ่านะฮะจะขาดผู้เล่นหลายคนเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นซิมอนซูคอฟสกี้ซามูเอเล่ปาริซานไทโรเน่อิบูเฮซาบาซาโซนอฟเซบาสเซโนเอสโปซิโตแล้วก็จาโคโบฟาซินี่นะครับพวกนี้เนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมดเลยนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 3-5-2 นะฮะจะมีดาวิสบาสเกตนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยซาบากอกิชิเซ่อาเรียนอิสมาลีแล้วก็มัตเตียวิตินะฮะ แดนกลางครับส่งให้ติโนอันโจรินนะครับคุมเกมกับเรียนเฮเดสันแล้วก็ยูเซฟมาเล่นะฮะวิงแบ็กสองข้างเป็นจูเซเป้เปเซล่ากับเอ็มมานูเอลกิยาซี่นะฮะส่วนแดนบนครับก็จะเป็นลอเรนโซโคลัมโบกับโอล่าโซบัคเคนนะครับรับหน้าที่ล่าตะข่ายกันนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้ 14 ครั้งครับเอมโปลีชนะไปได้ 5 ครั้งนะฮะเสมอกัน 6 ครั้งแล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับเลเช่อาการหนักเลยนะครับเพราะว่าแพ้มา6จาก7เกมหลังสุดนะครับชนะได้แค่นัดเดียวในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับเอมโปลีเพิ่งจะชนะมานักเตะกำลังมั่นใจครับมองว่ามีโอกาสที่จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่เอมโปลีครับกับเรทที่มันรองอยู่ 0.25 นะครับ คู่ต่อมานะครับขอพาทุกท่านไปดูกันที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับค่ำคืนนี้เป็นการเจอกันระหว่างลาโยบาเยกาโนกับลาสพาลมานะครับ ผลงานล่าสุดนะครับลาโยบาเยกาโนถล่มเอาชนะบียามูเรียลมาถึง 5-0 ในศึกโกปาเดลเรนะครับส่วนเกมลีกล่าสุดนะครับเอาชนะอาราเบสมา 1-0 นะครับเป็นการชนะนัดที่ 3 ในรอบ 4 เกมหลังทุกรายการนะครับ 11 นัดเก็บมา 16 คะแนนนะครับรั้งอยู่ที่อันดับ 9 ของตารางลาลิก้าสเปนนะครับ ขณะที่ลาสพาลมาสนะครับเกมล่าสุดแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริดมา 0-2 นะครับเป็นการหยุดสถิติชนะรวด 3 เกมนะฮะ 12 นัด 9 คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 18 ของตารางลาลิก้าสเปนนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่อินยิโกเปเรสครับนายใหญ่ของราโยบาเยกาโนครับวันนี้จะไม่มีดิเอโกเมนเดสนะครับอัลฟอนโซเอสปิโนนะฮะเนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บครับขณะที่อับดุลมูมินนะฮะแล้วก็อูไนโลเปส2คนนี้ครับจะติดโทษแบนนะครับโดยที่มูมินเนี่ยนะฮะโดนไล่ออกจากสนามในเกมที่ เจอกับอาราเบสนะครับส่วนทางอูไนโลเปสเนี่ยนะฮะสะสมใบเหลืองครบโควต้าครับก็วันนี้จะติดโทษแบนนะครับก็เท่ากับว่าวันนี้ทางด้านของอินิโกเปเรสจะต้องปรับอย่างน้อย 2 ตำแหน่งแล้วนะครับในระบบ 4-4-2 ครับจะมีออกุสโตบาตายานะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับจะมีเป๊ปชาวาเลียนะฮะประสานงานกับอาเดเน่เอนันเดสฟอริยองเลเชิญแล้วก็อันเดรียราติอูนะครับ แดนกลางครับจะมีอัลวาโรกาเซียครับประสานงานกับเคราดกัมบัวออสการ์วาเลนตินแล้วก็ตัวทีเด็ดตัวความหวังสูงสุดครับจะอยู่ที่คอเคเดฟรูโตสนะครับเจ้าของผลงาน3ประตู1แอสซิสต์ในซีซั่นปัจจุบันฮะส่วนคู่หน้าครับจะเป็นการประสานงานล่าตะข่ายกันระหว่างอีซี่ปาลาซอนกับทางของเซจี้กาเมโยนั่นเองนะครับ ด้านเดียโก้มาติเนสนะครับนายใหญ่ของลาสพามาครับก็จะไม่มียาสเปอร์ซิลิเซนนะครับเอนโซโลอีไดส์นะครับแล้วก็อนันต์ยาราไซที่ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับรวมไปถึงมาวินพักอีกคนนะฮะที่ไม่น่าจะลงสนามได้ในเกมนี้นะครับ ยาสเปอร์ซิลิเซนเนี่ยนะฮะไปมีปัญหาเรื่องของการกระทบกระเทือนทางศีรษะนะครับจากเกมกับแอตเลติโกมาดริดครับทำให้วันนี้จะไม่สามารถลงสนามได้ตามกฎของการ concussion นั่นเองนะครับ การจัดทัพในระบบ 4-3-3 ครับจะมีดินโก้ฮอคาสครับเฝ้าเสาแทนที่ของยาสเปอร์ซิเลเซนนะฮะแนวรับ 4 คนประกอบไปด้วยอเล็กซ์มูนยอส สกอตแมคเคนนาอเล็กซ์ซัวเรสแล้วก็บิติโรซาดานะครับ แดนกลางครับจะส่งให้โคเซ่กัมปัญญาคุมเกมกับดาริโอเอซูโกแล้วก็คิเรียนโรดริเกสนะฮะส่วนแนวรุกแดนบนครับก็จะมีซานโดราบิเรสประสานงานกับฟาบิโอซิลวาครับส่วนตัวความหวังสูงสุดครับจะเป็นอันเบโตโมเรโรนะครับเจ้าของผลงาน 4 ประตูในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา 32 ครั้งของคู่นี้นะฮะลาสพอมาชนะไปได้ 11 นัดครับเสมอ 12 นัดแล้วก็แพ้ไป 9 เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับราโยบายกาโนเวลาได้เล่นในบ้านนี่แข็งแกร่งเลยนะครับ 5 เกมปีนี้แพ้แค่นัดเดียวนะครับแล้วก็เป็นการแพ้ทีมใหญ่อย่างบาร์เซโลนาด้วยนะฮะเจอกับทีมเกรดเดียวกันก็น่าจะทำได้ดีครับแถมลาสพอมาแพ้นอกบ้านมา 5 จาก 6 เกมหลังแบบนี้เชื่อว่าราโยจะเช็คบิลได้ครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่ราโยบาเยกาโนกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 0.5 เลยนะครับ ข้ามไปดูกันที่ฟุตบอลลีกา 2 เยอรมันกันนะครับวันนี้คู่แรกเป็นการเจอกันระหว่างเนิร์นแบกกับไกเซอร์สเลาเทิร์นนะครับ ผลงานล่าสุดของเนิร์นแบกนะครับเสมอกับฮัมบูร์กมา1-1นะครับเท่ากับว่าไม่ชนะใครใน 2 เกมหลังนะฮะ11 นัด 17 คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 6 ของตารางลีกา 2 เยอรมันนะครับ ขณะที่ไกเซอร์สเลาเทิร์นนะครับเกมล่าสุดเสมอกับมักเดบวกมา2-2นะครับไม่ชนะใครใน 2 เกมหลังเช่นกันนะครับ11 นัด 16 คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ 10 ของตารางลีกา 2 เยอรมันนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นเนิร์นแบกภายใต้การคุมทัพของอดีตหัวหอกแชมป์โลกทีมชาติเยอรมันอย่างมิโรสลาฟโคลเซ่นะครับวันนี้จะไม่มีทีมแฮนด์เวอร์เกอร์นะครับแล้วก็ดุสซินฟอร์เคลนะฮะที่มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งคู่นะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ 3-4-1-2 ครับจะมียานไรเชิร์ตรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับ 3 เซนเตอร์ประกอบไปด้วยออนเดรคาราเฟียสโรบินคานอกเกอร์แล้วก็ฟินเยลช์นะครับ แดนกลางครับจะส่งให้เยนคาสตรอฟนะครับคุมเกมกับคาสเปอร์แยนเดอร์นะครับวิงแบ็กสองข้างเป็นโอลิเวอร์วิลลานสันนะครับแล้วก็ดานิโรซัวเรสนะครับส่วนตัวทำเกมครับก็จะเป็นยูเรียนยัสวันนะฮะ สนับสนุนคู่หน้าอย่างมาเฮียเอมเรลี่ครับแล้วก็ตัวความหวังสูงสุดนะครับในการพลิสกอร์จะเป็นสเตฟานอสชีมาร์ตนะฮะเจ้าของผลงาน 5 ประตูในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ ด้านมาคุซันฟังนะครับนายใหญ่ของฝั่งไกเซอร์สเลาเทิร์นนี่ปัญหาเพียบเลยนะครับเพราะว่าวันนี้จะไม่มียูเลียนนีฮูสนะฮะเฮนริกซุกอัลมาตี้ตูเร่ฟิลิปเคลเมนต์ยานิสฮอยเออร์มาลอนริเทอร์แล้วก็ชองซิมเมอร์นะครับ การจัดทัพครับในระบบ 3-4-2-1 นะฮะจะมียูเลียนคราวครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับเกมรับ3เซนเตอร์ประกอบไปด้วยแยนเอลเวดี้ลูกาเซิร์ชบอริสโทเมียกนะฮะแต่กลางครับก็จะเป็นฟิลิปคาร์ลอชนะครับคุมเกมกับอาร์ฟิสอาเรมูนะฮะวิงแบ็กสองข้างจะเป็นแฟรงค์รันสตัตกับทางด้านของฟูเรียน คลายแฮนเซลนะครับส่วนตัวทำเกม2คนครับจะเป็นดานิเอลฮันสลิกนะครับกับไดซุเกะโยโกตะนะฮะกองหน้าตัวเป้าครับฝากความหวังในการเพลสกอร์เอาไว้ที่รักหน้าอาเช่นะฮะหัวหอกตัวเก่งครับเจ้าของผลงาน7ประตูในฤดูกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา 69 ครั้งของคู่นี้นะครับไกเซอร์สเลาเทิร์นชนะไปได้32 เกมครับเสมอกัน 14 นัดแล้วก็แพ้ไป 23 เกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับไกเซอร์สเลาเทิร์นเนี่ยทีมมีปัญหาเพียบเลยครับแถมสถิตินอกบ้านไม่ดีด้วยฮะแพ้มา2จาก4เกมหลังนะครับต้องมาเยือนเนินแบกที่ชนะในบ้านมา2นัดติดต่อกันแบบนี้แล้วก็ยิงรวมถึง11ประตูแบบนี้มองว่าไม่น่ารอดกลับไปครับคู่นี้เชียร์ที่เนินแบกครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 0.5 นะครับ คู่สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะครับพาทุกท่านไปลุ้นกันที่ลีกา2อีกหนึ่งคู่นะครับนั่นก็คือการเจอกันระหว่าง ไอทรัคบราวชไวกับฮัมบูร์กนั่นเองนะครับบราวชไวนะครับเกมล่าสุดเสมอกับพาราบอลมา0-0นะครับเป็นการเสมอมา2นัดติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็ไม่ชนะใครมา3เกมหลังนะฮะ11 นัดเก็บมา9คะแนนนะครับรั้งอยู่ที่อันดับ17ของตารางหรือว่าเป็นรองบ๊วยของลีกา2เยอรมันเลยนะครับ ขณะที่สิงห์เหนือฮัมบูร์กนะครับล่าสุดก็เสมอกับเนินแบกมา1-1นะครับไม่ชนะใครใน3เกมหลังนะฮะ11 นัด19คะแนนครับรั้งอยู่ที่อันดับ4ของตารางลีกา2เยอรมันนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ดานิเอลเชอร์นิงนะครับวันนี้จะไม่มี มาวินริดมุลเลอร์นะครับซีดีซาเน่ทีโน่คาซาลีโรเบิร์ตยูวานอฟแล้วก็นิคลาสทราวเออร์นะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมดนะฮะบราวชไว้นะครับจะมาในระบบ 3-4-1-2 ครับจะมีเลนาร์ดกริลนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับ3เซนเตอร์ประกอบไปด้วยพอลแจ็คเคลนะครับเออร์มินบีซักซิตจอมเก่าครับแล้วก็เควินแอร์เลอร์สอีกคนหนึ่งนะฮะ ในการครับส่งให้สวินเคอร์เลอร์ครับคุมเกมร่วมกันกับโรบินคราวเซอร์นะฮะวิงแบ็กสองข้างเป็นฟาบิโอคาฟมันครับกับเลออนเบลนะฮะตัวทำเกมครับจะเป็นโยอันโกเมสโดยคู่หน้านะฮะจะใช้เป็นเลเวนเต้ซาโบนะครับกับไรอันฟิลิเป้นะครับผลิตสกอร์ครับส่วนตัวความหวังสูงก็คือไรอันฟิลิเป้เนี่ยนะครับเจ้าของผลงาน5ประตู1แอสซิสต์ในฤดูกาลปัจจุบันนะครับ ไปดูกันที่ฝั่งผู้มาเยือนฮัมบูร์กนะครับภายใต้การคุมทีมของเชฟเฟนบอมการ์ดนะครับวันนี้จะไม่มีลูโดวิดไรส์นะครับกับทางด้านของโรเบิร์ตกราเซล2คนนี้นะฮะ การจัดทัพครับในระบบ 3-4-2-1 นะครับจะมีมาเตโอราฟนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับ3เซนเตอร์ประกอบไปด้วยลูคัสแปกแลงนะฮะมีโรมูเฮมแล้วก็เซบาสเตียนชอลโลนะครับ แดนกลางครับจะมีดานิเอลเอลเฟดีนะครับคุมเกมกับโยนัสเมฟเฟิร์ดครับวิงแบ็กสองข้างเป็นโนอาคัตเตอร์บักกับทางด้านของชองลุกดัมเพ่นะครับส่วนตัวรุกแดนบนครับก็จะมีลูคัสโปเรบากับอดัมคาราเบกทำเกมสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างดาวีเซลคีนะครับเจ้าของผลงาน 7 ประตูในซีซั่นนี้นั่นเองนะครับ สถิติดวลกันที่ผ่านมา 50 ครั้งนะครับฮัมบูร์กเอาชนะไปได้ 27 ครั้งครับเสมอกัน 9 นัดแล้วก็แพ้ไป 14 เกมนะฮะ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับบาวชวายฟอร์มแผ่วหนักมากครับจนหล่นไปเป็นรองบ๊วยของตารางแล้วนะครับเกมรุกยิงไม่ค่อยได้เกมรับก็พร้อมเสียประตูอยู่ตลอดเวลาครับฮัมบูร์กฟอร์มโดยรวมก็ไม่ได้แย่มากครับแถมดวลกันที่ผ่านมาก็ถือว่าคมนะฮะมองว่าจะอาศัยประสบการณ์ของนักเตะและโค้ชที่เหนือกว่าครับบุกมาเก็บชัยชนะไปได้ในที่สุดนะฮะคู่นี้ให้เชียร์ไปที่ฮัมบูร์กครับกับเรทที่เป็นต่ออยู่ 0.25 นั่นเองนะครับ สรุปทีเด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับมองกันไปที่วัตฟอร์ดนะครับโอแซฟรายบวกเอมโปลี ราโยบาเยกาโน เนิร์นแบก และฮัมบูร์กนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้เลยครับกับ @zeanmhee98 นะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆครับรวมไปถึงกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะฮะโดยทายผลคู่หลักของเราครับวันนี้ก็เป็นการเจอกันระหว่างมักเซยกับโอแซนะฮะก็จัดกันมาได้เลยนะครับทีมไหนยิงก่อนทีมไหนชนะจบสกอร์เท่าไหร่นะครับให้ทายลงในช่องคอมเมนต์นะฮะถ้าทายถูกก็ลุ้นไปเลยก็รับไปเลยครับกับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับใครที่สนใจก็คลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับ